มาแล้วครับมาแล้วอุ๋งอิงออกแล้วครับพี่น้องครับ นี่ฮะมาเดียวกันนั่งกินกับขนมจีนครับ ป้าวันซื้อมาฝาก ขนมจีนยุทธเตียนอุ๋งอิงนี่แหละครับพี่น้องครับ โอ้สวัสดีครับพี่แมนมณีวันครับ อย่างวะ
สวัสดีครับพี่มะเดี่ยวครับ มาเลยมาเลยมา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 หนูมา มาเดี๋ยวพี่ไทย
หนึ่งนาทีไม่ถึง1 นาทีอ่ะแต่งชุดเสร็จแล้ววิ่งขึ้นไปเลย
ดีนะแต่งหน้าแล้ว
เอ้ยพนักสุดเพิ่น
หนาวเลย
บอสหนาวแล้วคอนะ
หมู่บ้านวงไหนครับหมู่บ้าน
บอก จากวันนี้มันหนาวเนาะ
ไม่ไอ้ต้องข้ามครับ
เอาประกาศใช้ไปไหนเนี่ย
พอกันใช้ลืมหลายแล้ว
เนี่ย
รักนอนหลับมาเลย
พอกันใช่ลืมหลับอีกแล้ว จัดการเลย แม่ค่ะ
เป็นบันแพง
ฝากพ่อกันใจนะคะลูกสาวตามหาแล้ว
มันนี่คนหลายที่สุดพะนะครับ พี่น้องเพิ่นมายำ
วันนี้ไม่มาปฏิบัติหน้าที่เพราะว่าอาจจะปวดขา
ปิดแค่นอกวันนี้
ไปไหนลง
นอนหลวงว่าจัก
โหลดคลิปมาได้
จือเลยบอกกันใส่เด้อ
เอ๊ขอบคุณค่ะโอ้ยผู้งามคักเนาะ
แต่มันไว้เกิดมาใหม่นี่
มาปังเก่งๆปัง
เอาคลิปจังเลย
ลาอะไรไปน้ำพ่อพ่อท่านไปยังไม่นี่พ่อต้องเป็นคนถาม
ปากแดงนะเธอ
ข้างนอกที่เสือคู่กันเนี่ย เอา
เพราะเขาก็มีครูคือกัน
วันนี้ขอบคุณเสื้อสวยๆจากรูดี้สตูดิโอนะครับขอบคุณไปห้อยอาจารย์ตา
มือมาเย็นหน่อย เนี่ย
มาเดียวอย่าไป
อย่าง
FC มาหาล่ะ
เนี่ย
อย่าไปขวางทาง
ทางหมากย้าห้างยางไปก็บ่ไปเนาะ ปาด
ขอบคุณครับไม่ไปเพราะว่า
โอ้พอนะ
ใหญ่กับ
FC มาหาเพิ่น
ว่าใหญ่กับมัน วันนู้นได้เสียคู่กันมาสั่น ทักหลายโน่ได้เสียคู่กัน
เออเอา
โอ้ยติดเหลืองเพราะข้างหลังกำลังแก้ผ้า
โอ้ยโอ้ย
โอ้
อย่ายกขาสูงเด้อ
โอ้ โอ้เก่งโอ้เก่งโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
ถ่ายรูปกับลุงแมนหน่อยค่ะ
ย้ำมองแน่ย้ำมองแน่โอ้ โอ้ ตึกแก่ผ่าทั้งนั้นก็ได้
หนึ่งสอง
แก้ผ้าบ่แค่ซื้ออีกเด้
ฮะ
แต่แล้วก็
รวยโอ้ย
เขาตายกันอยู่แก้ผ้าว่านี่แม่
แก่ผ่าเว้ย
เรียกมาว่าแค่ซื้อได้พอหนู
ส่องมีไหม
ท่าไหนดีแนะนำหน่อย แบบไหนครับ
ให้ลูกกูกับลุงแม่นครับ
มีเอาศอกเปิดหน้านิดนึงลูก เออ
เดี๋ยวพอมันเปลี่ยนสุดแล้ว
พ่อทาราก่อนนะ
มือบอกหลังมือมา
มันบ่คืนไม่ดีน้ำด่าบ่คืนน้ำไหนอีกแล้ว
หลังมือ หลังมือมันยังไม่ได้แหก
คนสีเบียพ่อเอามือกันเลยเดี๋ยวพ่อขึ้นน้ำ
นั่นน่ะ
เดี๋ยวมือพ่อจะขึ้นน้ำมือนี่พ่อขึ้นหลายเที่ยวแล้วคนสีเบียหนาพ่อ
พ่อเนี่ย
คนตอนนี้คนหน้าเวทีนี่คนเป็นมือเขาจ้องถ่ายอีหลาอย่างเดียวเลยเดี๋ยวนี้ กุ้งยิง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 อย่างเดียวพ่อ
แหงคนหลายแหงอยากให้พ่อขึ้นน้ำเนี่ยเพิ่น่
แม นนั่นแล้วเขาถ่ายอีหลามาครั้งเลยเดี๋ยวนี้
ยูทูบเบอร์ช่องนี้ไหม
ไปปะเนี่ย
มาไปแท้
แรง
โอ้ย
ยูทูบเบอร์ท่านนี้ดิฉันนึกว่าเป็น
ไม่พ่อ
ตำรวจไทย
เด็กเลย
แล้วบอกว่าแฟนเราเป็นตำรวจ
แต่ที่จริงอะเราเอาไว้เพราะว่าเรามันสวยไงล่ะแล้ว
มา มา
ต้องกันไว้
มามานี่มามามานะมาครับผมรับคุณกีฬาเด้อเฮงๆปังๆไป
ได้ละเดี๋ยวเราไว้จากพ่อเจ้าให้หลานจะคือว่า
ฝากพี่น้องอันนี้ช่องนี้อย่างครับ ไม่ค่อยเห็นนะอันนี้คือช่อง
ช่องดีเจกุ้งนางค่ะ
ช่องได้เนี่ยช่องได้เนี่ย
ทางแฟนเพจ ทาง
ทั้ง
เฟซบุ๊ก
ในช่องยูทูบ
ยูทูบ
อันติดตามได้เด้อมีคนตาม
ว่าแล้วเนี่ยจะไปกินข้าวต้มเลยไปที่อุดรเนี่ยไปว่ากันเนาะ
มีคนตามบักไหลตั้งหาปีมีคนตามตั้ง2,000 คนเสียพี่น้อง
บ่แล้วมือจะไปคุยมือจะไปคุยอยู่บ้าน
อ๋อที่ได้ฝากช่อง
ไปสอนวิชาให้อยู่บ้าน
ฝากได้เด้อมีคนตามตั้ง 2,000
ดีเจกุ้งนางนะพี่น้องครับ
ช่องไหมช่องไหม
ฮะ ฝากช่องได้เด้อจ้า
จ้า
ช่องดีเจกุ้งนางค่ะ
โอเค
มีคนตามตั้ง2,000 แหม่
เดี๋ยวมืออนจะโปรโมทให้เต็มที่เลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้คนเยอะมากครับ
ตาพี่หมอนหอมห่วยๆได้ป่ะเนี่ย
ได้บอกกายเป็นพี่บอสแบบหอมไปเลยก็ต้องใส่น้ำหอมเด้เดี๋ยวจะหอมเอง
นี่คือที่มาของคำว่าทำเพื่อคนที่อยู่ข้างหลัง
ไปแล้วครับพี่น้องครับ
สวรรค์คนจัด
สำหรับคลิปนี้ส่งองค์หญิงขึ้นเวทีครับพี่น้องครับอีกหนึ่งวันครับ
จะมึง
ของลูกสาวหลาพญโจครับ
ถ้าจำไม่ผิดชุดนี้ชุดแม่หนึ่งใช่ไหม
งานของดีบ้านเชียงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
อย่าถามเรื่องค่ะว่าชุดนี้ชุดผู้ใดเพราะว่า
ถ้าจำผิดยังไงก็ขออภัยด้วย
มันหลายอีหลีจ้ะ
มื้อนี้คนถ่าเพิ่นประมาณ20,000แหละครับมื้อนี้
แม่หนึ่งอยู่ไทย
หน้าเวที
หลายชุดหลาย
แม่หน่อยแม่หน่อยหรือไทยแห้งหลายครับ
แม่หน่อยหรือไทยแห้งหลาย
พี่หมอนเองก็นำมาดูแลคือเก่าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ